สวัสดีค่ะมาตามดูแนวทางฮานอยกันต่อเลยนะคะแนวทางฮานอยวันที่สิบสองนะคะก่อนอื่นแอดจะพูดถึงเรื่องฮานอย แนวทางวันที่สิบเอ็ดกันก่อนนะคะมาดูผลกันก่อนค่ะ ผลที่ออกฮานอยในวันนี้นะคะวันที่สิบเอ็ดนะคะผลที่ออก ผลที่ออกฮานอย แอดฟันรูดสี่กับสามนะคะ ผลที่ออกออกฮานอยพิเศษ พิเศษออก สอง แปด หนึ่งข้างล่างหนึ่ง ห้านะคะ แล้วก็นอยปกติ ปกติออก หนึ่ง ศูนย์ สี่ข้างล่างห้า สามนะคะที่แอดให้นะคะเนี่ยค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะฮานอยปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนออกศูนย์ สี่นะคะเนี่ย สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะเนี่ย แล้วก็เข้าล่างตรงๆที่แอดวงให้เน้นๆสามคู่นะคะเนี่ยนะคะ ห้า สามนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ยังไม่ออกนะคะแอดรีบมาลงก่อนนะคะเพราะว่าแอดไม่รอนะคะเพราะว่า เนี่ยค่ะดูตามนี้นะคะที่แอดให้ไปนะคะแอดฟันธงรูดสามกับสี่นะคะผ่านนะคะเข้าบนล่างปกตินะคะ ห้า สามตรงๆแล้วเข้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่บนนะคะ เนี่ยค่ะ เผลอๆอาจจะเข้าฮานอย วี ไอ พี นะคะแอดยังชอบอยู่เลยค่ะ สี่สามสามสี่ วี ไอ พี นะคะ หกสามสามหก นะคะ วี ไอ พี ในวันที่สิบเอ็ดนะคะ มาตามต่อแนวทางฮานอยกันค่ะวันที่สิบสองกันเลยนะคะ แอดได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันเลย ฮานอยรวมนะคะวันที่สิบสองแนวทางฮานอยรวมผลที่ออกก็ออกวันที่สิบเอ็ดก็ผ่านนะคะก็เข้าปังๆนะคะถ้าใครตามนะคะ ถ้าใครตามก็ขอให้รวยรวยปังๆนะคะถ้าใครชอบคลิปฮานอยก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ให้แอดด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะแอดลงให้ทุกวันนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะแนวทางวันที่สิบสองนะคะ แอดลงแนวทางให้นะคะแนวทางฮานอยถ้าใครชอบยังไงก็ตามนะคะ มาดูกันเลยค่ะตัวแรกนะคะเก้าตัวสอง ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ สาม สี่ ห้านะคะเนี่ย มันก็ยังติดเลขตัวเก่าของฮานอยวันที่หนึ่งนะคะวันที่สิบเอ็ดนะคะ อ่ายังติดนะคะยังไงแอดก็ยังเน้นฟันธงสามกับสี่เหมือนเดิมนะคะ ฟันธงนะคะ ฮานอยไม่ไปไหนเลยค่ะสามกับสี่ แอดก็ยังฟันเหมือนเดิมนะคะ แอดยังฟันน้อยนะคะ ฟันรูดสาม มาดูตัวจับคู่ที่แอดจับคู่ให้เลยค่ะคู่แรกนะคะ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง ห้า เก้าคู่แอดได้จับคู่มา ให้ดูแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะมีเก้าคู่นะคะคู่แรกเก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านะคะเก้าคู่นะคะฮานอยรวมวันที่สิบสองนะคะถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูตัวฟันตัวเน้นของแอดที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะของฮานอยในวันที่สิบสองนะคะ ตัวแรกตัวแรกตัวแรก ฟันรูดสามนะคะศูนย์ สามเลยนะคะศูนย์ สามเน้นเน้นศูนย์ สามนะคะ ตามนี้นะคะถ้าชอบก็ตามเลยนะคะไม่ชอบผ่าน ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปหวยฮานอยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า แอด พี พารวยด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะคะ แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอให้รวยๆค่ะ